อุ้มกินกาแฟมันเบิด
เบิ่งหยังลูก เบิ่งอีหยังครับ เบิ่งอีหยังครับ
กินกาแฟกับน้ำขิงกัน
ทุกครับ ทุกครับ ทุกครับ
มื้อนี้เขาว่าบ่มีฝนแล้วมื้อนี้แต่มันสิเย็น มื้อนี้บ่มีฝนแต่เย็น ก็ไป3
ทุกครับ
ทุ่มน่ะก็ฮ้อนตัดเสื้อ
อะทุกครับ
เขาจักมือแม่ได้เบิ่งบ่
อันไหน
ทุกครับ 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 ทุกครับเร็วทุกครับเร็ว ทุกครับ ทุกครับอีกแล้วทุกครับ ทุกครับ เหงาโชว์ขี้โพย โชว์ขี้โตเด้อตีโตตีโตตีโตโตตีโตตีโตตีโตโตตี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 โตว้าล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 า
เอาใส่ใน